กราบสวัสดีท่านผู้ปกครองที่เคารพรักนะคะ แล้วก็ลูกศิษย์ครูแจ่มนะลูก ในระดับชั้นป .หก นะคะ อ่ะวันนี้ครูแจ่มก็ มาสอนในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะลูก เช่นเคย เช่นเคย ในสาระที่สามเศรษฐศาสตร์ค่ะ ต่อเลยนะคะ เกี่ยวกับ หน่วยการเรียนรู้ที่สามนะลูก ความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจนะคะ ความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจครูแจ่มพูดต่อเลยนะลูกนะไปเลย ตั้งใจฟังให้ดีนะคะ อ่าดู สิทธิของผู้บริโภคแล้วก็สิทธิแรงงาน สิทธิผู้บริโภคก็คือตัวเรานี่แหละนะคะ ตัวเราตัวท่านผู้ปกครองตัวครูแจ่มอะไรเงี้ย แล้วก็ และสิทธิแรงงาน แรงงานก็คือคนไปทำงานนะคะ ก็จะคุ้มครองอะไรบ้าง อ่า นักเรียนต้องเรียนรู้ในส่วนนี้นะลูกนะ ไปเลยค่ะ สิทธิของผู้บริโภค พระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภค พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะคะ จำพศให้ดีนะลูก พุทธศักราช เพราะว่ามันไม่มีเยอะนะคะ ถ้ามีเยอะเราก็จำไม่ไหวแล้ว แล้วทีนี้พรบก็คือพรบคุ้มครองผู้บริโภค พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะคะ แต่ว่าก็มีแก้ไข เพิ่มเติมก็เป็นฉบับที่ที่สี่นะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะลูกนะ คุ้มครองผู้บริโภคตามกฎหมาย ห้า ประการ อ่า ไปดูกันเลยค่ะ ห้า ประการมีอะไรบ้างนะคะ นักเรียนต้องดูนะลูก ดูแล้วเราจะได้เป็นผู้บริโภคที่ฉลาดนะคะ อ่ะ ห้า ประการมีอะไรบ้าง หนึ่ง สิทธิได้รับการได้รับข่าวสารรวมทั้ง คำพรรณนาคุณภาพที่ถูกต้องแล้วก็เพียงพอต่อสินค้าหรือบริการ นักเรียนเห็นไหมคะ อ่ะ อันนี้ยกตัวอย่างว่าเช่นยาดมโป๊ยเซียน ยาดมเนี่ยดมให้จมูกมันโล่งไม่เป็นหวัด เป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณนะลูกนะ ใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน นี่คือคำโฆษณา นะคะ โฆษณาสรรพคุณเราต้องใช้ให้เป็น แล้วก็ไม่โฆษณาเกินความจริงนะคะ เพราะว่าอย.เขาจะตรวจสอบอันนี้รู้เป็นพื้นฐานนะคะ อ่า คุณครู อันนี้ข้อหนึ่งนะลูก ห้าประการ ข้อที่หนึ่งคุณครูพูดแล้วนะ สิทธิที่ได้รับข่าวสาร นะ ข่าวสารที่ได้รับนั้น ก็ก็มีหน่วยงานคุ้มครองอีกทีหนึ่ง แต่เราผู้บริโภคต้องฉลาด แล้วต้อง ซื้อต้องจัดในส่วนที่เราต้องการ ถูกไหมคะ โอเค ไปเลยค่ะ สอง สิทธิที่จะมีอิสระในการเลือกหาสินค้าหรือบริการ อันนี้อิสระอยู่แล้ว เราอยากได้อยากมีอยากอะไรเนี่ย เราเลือกได้อย่างอิสระ สามารถเลือกสินค้านะคะ โดยความสมัครใจไม่ถูกชักจูงให้เป็นไม่เป็นธรรมนะคะ อันนี้เราใครมาหลอกเราไม่ได้นักเรียน มันหลอกเราไม่ได้อยู่แล้วนะคะ เราต้องฉลาด ต้องคิดให้เป็นนะลูก และในช่วงนี้เนี่ย อิสระจริงแต่ของในออนไลน์นักเรียน เราต้องดูนะคะ บางทีมันมี บางบางบางหน่วยงานที่เขาขายออนไลน์บางทีเขาก็มี เขามีคุณธรรมใช่ไหมคะมีความซื่อสัตย์ มองผู้บริโภคเป็นหลักใช่ไหมคะเขาก็คำนึงถึงตัวเขาเป็นผู้บริโภคเนี่ยเขาก็ส่งสินค้าได้ที่เราต้องการใช่ไหมลูกแต่เดี๋ยวนี้มันก็เปิดกันเยอะแยะเลยบางคนหลอกลวงบางคนไม่จัดตามที่เราต้องการใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราต้องระวังนะคะเราต้องฉลาดนะอันนี้ครูย้ำเลยอันนี้ข้อสองก็คือสิทธิที่ได้รับอิสระในการเลือกสินค้านะคะ อ่าทีนี้ข้อสามลูกดูให้ดีข้อสามสิทธิที่ได้รับความปลอดภัย จากการใช้สินค้าและบริการไม่อันตรายต่อสุขภาพและก็ทรัพย์สิน โอ้ยไม่ดูหน้าคนนี้สิลูกตาก็เลยเตเขียงคิ้วเขาเลยดูหน้าตาไม่มีความสุขเลยใช่ไหมแสดงว่าไม่ปลอดภัยแน่นอนอันนี้ต้องระมัดระวังนะลูกนะ คนเราถ้าดูใบหน้าน่ะมีความสุขน่าจะสดใสดูไหม อันนี้แสดงว่าไม่ปลอดภัยเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องระมัดระวังนิดนึงตัวเราเองนะหรือว่าในด้านทรัพย์สินหรือว่าคนข้างเคียงในครอบครัวนะคะข้อสามนะลูกเรื่องความปลอดภัยข้อสี่ สิทธิที่ได้รับความเป็นธรรมในการทำสัญญา ไม่เอาเปรียบซึ่งกันและกันอ่าสิทธิรับความเป็นธรรมในการทำสัญญาอย่างเช่นเช่นอะไรคะทำสัญญา ไม่ใช่สัญญาเงินกู้นะไอ้ไอ้นั่นสัญญาเงินกู้โอเคแต่ว่าอันนี้กูจะไม่พูดถึง คำว่าทำสัญญาเนี่ยหมายความว่า สมมุติว่าเราไปซื้อของเนี่ยซื้ออะไรต้องมีสัญญาเช่นบางคนซื้อของจ่ายสิบเดือน อ่าหรือว่าซื้อของซื้อรถคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยคำว่าสัญญาเนี่ยต้องละเอียดดีอ่านให้ละเอียดนะคะเขาคุ้มครองอะไรเราบ้างหรือว่าความมั่นคงทางการทำเกี่ยวกับ เกี่ยวกับประกันชีวิตอ่าประกันชีวิตนักเรียนต้องอ่านนะอ่านละเอียดว่าข้อที่หนึ่งก็ให้สิทธิเราอะไรบ้างเราเงินประกันเนี่ยเราก็ส่งไปตามกติกาอยู่แล้ว แต่เดี๋ยวนี้หน่วยงานต่างๆเนี่ยบางที เขามักจะเอาเปรียบยกเลิกมันยกเลิกนี้เพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังนิดนึงเราต้องถือกรมธรรม์ของแต่ละอย่างให้ดีนะคะเหมือนนักเรียนของโรงเรียนเราเนี่ยแหละ นักเรียนทำเกี่ยวกับป้องกันอุบัติเหตุของเราใช่ไหมอ่าถ้าป้องกันอุบัติเหตุที่โรงเรียนก็จะมีบัตรนักเรียนก็จะมีการส่งตัวอะไรเงี้ยเขาคุ้มครองอะไรเราบ้างเอออย่าง เอ ไอ เอ คุ้มครองอะไรบ้างเราก็ต้องดู แต่ละบริษัทต้องดูว่าเออเราไปพญาไทคุ้มครองยังไงต้องจ่ายเงินไปก่อนไหมหรือที่มีใบส่งตัวไปบางไผ่นักเรียนต้องดูนะคะกรมธรรม์เขามีอะไรบ้างทีนี้บางทีนักเรียนเราไม่ค่อยเข้าใจคำว่ากรมธรรม์ก็คือ บางบริษัทน่ะมันไม่คุ้มครองนะบางคนไปนั่งรถมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยขาไปโดนท่อ ไปโดนรถท่อมอเตอร์ไซค์บางทีเราไปหาประกันเนี่ยเขาก็ไม่ให้นักเรียนเห็นไหม เขาบอกให้ไปเบิกเบิกกับพรบ รถจักรยานเอออย่างเงี้ย อันนี้สิทธิความเป็นธรรมเพราะฉะนั้นการทำสัญญาไม่เอาเปรียบซึ่งกันและกัน ทีนี้เวลาเขาเอาเปรียบเรานักเรียน เขาก็ไม่ได้บอกนะ เพราะว่ามิจฉาชีพเดี๋ยวนี้มันมาหลายรูปแบบใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องอ่านรายละเอียด นะ ไม่รีบร้อน อ่านแล้วก็คิด อ่านแล้วก็คิด นะไม่ใช่อ่านแล้วผ่านๆไป ถ้าเราเกิดปัญหาตรงนี้เรามา เราสามารถจะมาใช้บริการในส่วนที่เราได้รับสิทธิ์ถูกไหมคะ คำว่าเป็นธรรมนะมันเป็นธรรมแน่ นั่นเป็นตัวหนังสือ แต่ถ้าเป็นธรรมยังไงอะ ถ้าเราเกิดอะไรขึ้นมาเดือดร้อนอย่างเงี้ย เราต้องได้รับการคุ้มครองในส่วนนั้นนะคะ เพราะว่าผู้บริโภคหรือว่าเจ้าของกิจการน่ะ เดี๋ยวนี้มันมีหลายรูปแบบนะ เขาบอกไม่เอาเปรียบ เขาก็ไม่เอาเปรียบ นะ เขารู้ไม่เอาเปรียบ แต่เวลามันมาในรูปแบบไหนก็ไม่รู้ เราต้องไปไปฟ้องร้องเอามันก็ไม่ดีนะคะ นักเรียนนี้ให้ให้รู้เป็นพื้นฐานนะคะ แบบชั้นป .หก เนี่ย พอรู้เรื่องแล้วนะลูกนะ เอาข้อข้อที่ห้า ข้อสุดท้าย สิทธิได้รับ สิทธิที่จะได้รับการพิจารณาความ ชดเชย ความเสียหายต่างๆ อ่า ชดเชยอะไรบ้าง นักเรียนดูนะคะ ชดเชย ไม่ใช่ว่าแขนขาขาดตาบอด นี่ไม่ใช่ การชดเชยในส่วนไหนก็จะเขียนไว้ละเอียดนะ ขึ้นอยู่กับเวลาเราเกิดอุบัติเหตุ หรือว่าเราเกิดเดือดร้อนขึ้นมานะลูกนะ อันนี้ต้องต้องระมัดระวังนิดนึง อย่างนักเรียนอยู่เกิดอุบัติเหตุอย่างของเราเนี่ย พูดใกล้ๆตัวนักเรียนคือประกันอุบัติเหตุ บางคนบางบริษัทเนี่ยโดน เอ่อ โดนสุนัขกัดก็ไม่ได้ โดนแมวข่วนก็ไม่ได้ ทางโรงเรียนเมื่อก่อนต้องเปลี่ยน บางคนไปเจอเล่นเล่น เอ่อ โดนปลาดุกแทงเนี่ยก็ถามมาบางคนบอกไม่ได้ กรมธรรม์บางอย่างมันไม่คุ้มครองใช่ไหมลูก ทีนี้ทางโรงเรียนต้องคอยเปลี่ยน เพิ่มเงินประกันไปบ้าง แล้วก็คุ้มครอง หนึ่งหมื่น บาท ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท เราสามารถจะเบิกได้ ตอนนี้ทางโรงเรียนก็เลย ไปดูบริษัทต่างๆ ที่มันคุ้มครองหลายๆอย่างใช่ไหมคะ เออ อันนี้เราบอกว่าสิทธิรับการพิจารณากับการชดเชยความเสียหายต่างๆนะ บริษัทอย่างเช่นประกันบางอย่างเนี่ย ถ้าเราเกิดอุบัติเหตุแล้วล้ม อุบัติเหตุแล้วร่างกายเราแบบเดินไม่ได้เนี่ยเขาจะคุ้มครองแม้กระทั่งว่าเราได้รับเงินเท่าไหร่วันหนึ่ง แล้วก็การรักษาพยาบาลเท่าไหร่ ชดเชย ชดเชยการทำงานของเรา อันนี้เขาเรียกว่า ได้ชดเชยความเสียหาย ถูกไหมคะ นอนพักป่วยวันเท่าไหร่ ได้ค่าจ้างเกี่ยวกับการทำงาน เราต้องขาดงานใช่ไหม ขาดงานขาดรายได้อะ บางคนเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยขาดรายได้ไปเขาก็จัดชดเชยให้ ถ้าบริษัทนั้นมันมั่นคงนะลูกนะ เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกบริษัทที่มั่นคง นะคะ แล้วก็มีกรมธรรม์ที่ละเอียด อ่านในละเอียดต้องถือไว้ อ่านไปอ่านมานะคะ ยังไม่เกิดเราก็ต้องศึกษาให้ละเอียด อันนี้คุณครูแจมก็คิดว่าสิทธิห้าข้อเนี่ยมีประโยชน์กับตัวนักเรียนนะคะ และท่านผู้ปกครองนะลูกนะ อ่า หน่วยงานคุ้มครองของผู้บริโภค อ่า หน่วยงานที่คุ้มครองเรานี่แหละนักเรียนตัวนักเรียนเอง เออ ที่เขาเรียกสคบตัวย่อๆ สคบก็คือคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ เดี๋ยวตัว ย่อตัวละเอียดนักเรียนต้องจำให้ดีนะคะ หน่วยงานคุ้มครองของผู้บริโภค สคบนะคะ อ่า ไปเลยนะลูก สคบคืออะไรคะ เออ นักเรียนเรียนตั้งแต่ปห้าก็ถามปหกก็ถามไปมหนึ่งถามตลอดชีวิตเลยนะลูกนะ ก็คือสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะ สคบเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวนี้ก็มีหน่วยงาน อ่า หน่วยงานไอ้กระทรวงยุติธรรมก็จะมาหลายรูปแบบนะ บางทีก็ใส่เสื้อ ใส่เสื้อ เออก็เขียนว่ากระทรวงยุติธรรมนะก็ไปตรวจสอบเกี่ยวกับหลายๆเรื่อง เพื่อความเป็นธรรมอย่างด้านยาเสพติด ความการจราจรนะไม่ใช่มีตำรวจอย่างเดียวนะลูกตอนนี้ สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคถ้าเรื่องผู้บริโภคนะคะเขาจะดูหรือเรื่องการจราจรหรือเรื่องยาเสพติดหน่วยงานพวกนี้ ที่ก็มีอะไร เอส เอ ไอ พวกพวกหน่วยงานที่ความยุติธรรมให้กับประชาชนน่ะแล้วก็มีเขามีอะไรอ่ะเห็นไหมเกิดเรื่องอ่ะก็มีพวกทนายความพวกอะไรทนายความอิสระพวกนี้ก็จะเข้าไปช่วยเหลือนะคะ เออเรียกว่าคุ้มครองผู้บริโภคหลายๆด้านนะลูกนะเราก็รู้เพียงรู้พื้นฐานนะคะ อ่าทีนี้ สิทธิของผู้ใช้แรงงานใครละคะผู้ใช้แรงงานเนี่ยเออก็คือคนทำงานใช่ไหมผู้ใช้แรงงานเนี่ยบางคนเนี่ยเห็นไหมไปขุดท่อปีนตาม ทาสีหรือไปทำงานที่มันเสี่ยงภัยอ่ะมันเสี่ยงอ่ะนะสิทธิของผู้ใช้แรงงานผู้ใช้แรงงานคือผู้ที่ตกลงทำงานใน ให้นายจ้างนะก็คือมีนายจ้างมีเจ้าของมีผู้ผลิตเนี่ยแหละก็มาจ้างก็ต้องใช้แรงงานและนายจ้างจะได้รับค่าตอบแทนตามที่ตกลง และได้รับการคุ้มครองด้านร่างกายก็คุ้มครองค่าตอบแทนเท่าไหร่เอองานประเภทนี้ อย่างช่างเจาะไหมคนนี้ก็เดินเนี่ยมันก็ถือเนี่ยก็ต้องสวมหมวกนะลูกนะต้องสวมหมวกต้องใส่เสื้อกั๊กใส่ถุงมือต้องแต่งตัวให้ถูกที่เขากำหนดนะคะแล้วก็มีที่เจาะมีแว่นตรงแว่นตาใส่ต้องทำให้ถูกต้องนะคะนั่นเราต้องดูแลด้านร่างกายของเรานะผู้ใช้แรงงานนะเห็นไหมบางคนขุดท่อเนี่ย ในช่วงนี้ฝนตกไม่ระมัดระวังไม่ไปเกิดเรื่องขึ้นมาดินมันเหลวบางที จมไปเลยกับน้ำลงคนเสียชีวิตก็มีนะคะเพราะว่าผู้ใช้แรงงานเนี่ยมักจะตก เสียชีวิตทีนี้ผู้คุมงานใช่ไหม ใช้แรงงานเนี่ยต้องมีผู้คุมงานนะเรียนต้องมีหัวหน้านะต้องมีคนที่ชำนาญการด้วยนะว่าตอนนี้ฝนตกดินมันเหลวทรายมันเละเทะเนี่ยทำให้คนลงในท่อน้ำเนี่ยอันตรายมากเลย บางทีจะเอาชีวิตไม่รอดเลยใช่ไหมลูกเอออันนี้ผู้ใช้แรงงานเนี่ยผู้ปฏิบัติจริงๆเลยนะคะ อ่ะทีนี้ ทีนี้สิทธิของผู้ใช้แรงงานตามกฎหมายแรงงานไทยในดูนะพระราชบัญญัติพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด แก้ไขเพิ่มเติมนักเรียนดูนะแก้ไขเพิ่มเติมถ้ามันไม่คล่องก็ก็เพิ่มเติมฉบับที่เจ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะลูกนะคุ้มครองแรงงานอ่าคนที่ทำงานเนี่ยก็คุ้มครองว่าคุ้มครองในด้านใดบ้างอ่าดูเลย อ่าดูละเอียดนะลูกนะดูให้เป็นพื้นฐานไว้ อ่าเช่นค่าจ้างได้รับค่าจ้างตามกำหนดไม่น้อยกว่าอัตราจ้างขั้นต่ำ อ่าสมมติกับจ้างขั้นต่ำวันหนึ่งสามสี่ร้อยอ่ะสี่ร้อยคิดง่ายๆวันละสี่ร้อยนะก็ต้องจ้างวันละสี่ร้อยเวลากี่โมงสมมติเริ่มทำงานแปดโมงถึงสิบเจ็ดนาฬิกาแปดโมงถึงห้าโมงเย็นอ่าค่าจ้างสี่ร้อยขั้นต่ำอันนี้ครูยกตัวอย่างไว้นะโดยประมาณนี้แหละลูกถ้ามีล่วงเวลาก็เขากำหนดเวลามาให้เพราะฉะนั้นต้องตกลงให้ดีนะคะนายจ้างก็ไม่เอาเปรียบลูกจ้าง ลูกจ้างก็ไม่ไม่อู้ไม่ไม่ทำอะไรที่มันไม่เกิดสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ระหว่างนายจ้างกับตัวเราเองอ่ะ กับคนจ้างอ่ะนะคะเพราะฉะนั้นค่าจ้างต้องเขียนให้ดีกรมแรงงานก็จะคุมไว้ การทำงานไม่เกินแปดชั่วโมงใช่ไหมคะต่อวัน นะหรือสิบแปดชั่วโมงต่อหนึ่งสัปดาห์ใช่ไหมคะนี่ก็กำหนดไว้เลยนะลูกนะถ้าถ้ามีเกินนี้ก็ต้องมีคิดว่าล่วงเวลาก็ก็กำหนดว่าชั่วโมงเท่าไหร่ต้องกำหนดให้ ลูกจ้างเข้าใจนะคะ อ่าทีนี้ เวลาพักเออเวลาพักทำงานต้องมีเวลาพักนักเรียนทานข้าวทานอะไรเงี้ยเวลาพัก เขาบอกพักไม่น้อยกว่าหนึ่งชั่วโมงหรือพักเป็นช่วงๆนะ หรือวันหยุดนักเรียนดูวันหยุดมันมีวันหยุดนะลูก วันหยุดประจำสัปดาห์หนึ่งวัน นะห่างหกวัน นะหนึ่งวันห่างหกวันก็หนึ่งสัปดาห์ก็มีเจ็ดวันไงคะสมมติเราทำวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์อ่าพักวันอาทิตย์สมมติเรื่องจริงไม่สมมติเรื่องจริงต้องตกลงกันนะว่าสัปดาห์เราทำหกวันเออ ถ้าถ้ามาสั่งมาสั่งอีกวันหนึ่งไม่ไม่หยุดเลยก็เป็นกรณีพิเศษบางงานบางอย่างมันไม่หยุดนะลูกงานบางอย่างก็ต้องรีบอะไรเงี้ยก็เป็นค่าจ้างค่าจ้างคิดว่าล่วงเวลาซะ หรือวันหยุดประเพณี ประเพณีก็สิบสามวัน หรือประเพณีวันสงกรานต์ประเพณี หลายๆอย่างที่เขากำหนดประเพณีต้องสำคัญนะเช่นวันปีใหม่วันสงกรานต์นะ อะไรพวกลอยกระทงเนี่ยเขาไม่หยุดเนาะเป็นประเพณีที่เขาก็ไปลอยกระทงอันนั้นคือประเพณี ประเพณีไทยเนี่ยแหละแต่บางบางอันก็ไม่ได้อยู่ในปฏิทินเป็นวันหยุดนะลูกนะ หยุดหยุดพักผ่อนประจำปีหกวันเขามีวันหยุดพักผ่อนเก็บไว้บางคนไม่หยุดเลยก็เก็บไว้บางคนก็ไปหยุดทีเดียวบางคนก็แล้วแต่บาง บางครั้งก็มีวันหยุดให้ปีละหกวันนี่แหละแต่เขากำหนดนะคะแต่ละที่เนี่ยเขาก็ต้องมีใบ มีระเบียบการที่ให้นายจ้างนายจ้างให้ลูกจ้างอ่านให้ละเอียดนะคะอันนี้ก็นักเรียนพื้นฐานของป .หก เนี่ยต้องเรียนรู้อะไรบางอย่างนะลูกนะ อ่าทีนี้การทำงานล่วงเวลาและค่าล่วงเวลาเมื่อกี้ครูจำมาแล้วว่าว่าทำ นอกเหนือจากที่เราทำ ในจำนวนหกวันนะคะถ้าเลยเวลาวันละแปดชั่วโมงถ้าเราทำเกินเก้าชั่วโมงสิบชั่วโมงก็เป็นเรียกว่าล่วงเวลานะคะ อ่าการทำงานล่วงเวลามากกว่าปกติ หนึ่งจุดห้า เท่าของชั่วโมงนะก็จะคิดให้วันหนึ่งชั่วโมงครึ่งกันแล้วแต่เขากำหนดขึ้นมานะคะ ค่าทำงานในวันหยุดหนึ่งเท่า หนึ่งชั่วโมงอันนี้อันนี้ล่วงเวลานะไม่เกี่ยวกับเงินเดือน ค่าแรงขั้นต่ำและล่วงเวลานะคะเราต้องอ่านละเอียด ค่าทำงานล่วงเวลาในวันหยุดสามเท่า หรือว่าคิดเป็นสามเท่าสามชั่วโมงอย่างเช่นวันหยุด สมมติวันหยุดเขาวันละสี่ร้อยถ้าสามเท่าสี่ สี่สามสิบสองก็ได้พันกว่าบาทได้กี่เท่าแล้วแต่เขากำหนดนะคะ อันนี้ บางทีก็พูดว่าสองแรงสองแรงเห็นไหมบางคนทำที่ห้างสรรพสินค้านักเรียน ห้างสรรพสินค้าส่วนมากก็จะไม่มีวันหยุดใช่ไหมคะเขาก็หมุนกันหยุดเองให้พนักงานหมุนกันหยุดแต่ถ้าวันหยุดของใครสมมติไปเจอวันสงกรานต์วันสงกรานต์วันหนึ่งอาจจะได้สองเท่าอย่างเงี้ยเขาเรียกสองแรงนะหรือสามเท่านะคะแล้วแต่ใครจะลงล็อก วิธีการนั้นขึ้นอยู่กับแต่ละหน่วยงานที่ก็จัดไว้นักเรียนนะมันมีกฎเกณฑ์อยู่ในตัวมันแล้วนะคะเพราะฉะนั้น ผู้บริโภคนะคะ ผู้บริโภคหรือนายจ้างเนี่ยต้องต้องอธิบายให้เข้าใจนะคะ ต้องไปอ่านระเบียบการแล้วก็หรือประชุมกันตกลงกันให้ดีนะคะอ่าการลาเออลาลาอะไรบ้าง ลาป่วยอ่าไม่สบาย ลาเท่าที่ป่วยจริง นะคะ มากกว่าสามวัน มีใบรับรองแพทย์แต่ต้องป่วยจริงนะลูกนะบางทีใบรับรองแพทย์ต้องเขียนนะคะ อันนี้ต้องเราต้องมีวินัยต้องมีความซื่อสัตย์กับหน่วยงานที่เราปฏิบัติอยู่บางทีเราไม่ป่วยบางทีเราปวดหัวนิดหน่อยถ้าเราทานยาแล้วเรามาได้เราก็โอเคเราเก็บวันหยุดไว้เพราะฉะนั้นความซื่อสัตย์ของผู้บริโภคต้องมีความจริงใจกับนายจ้างอันนี้เป็นเรื่องปกติเลยนะคะคือใบรับรองแพทย์เนี่ยก็มีจริงแต่ถ้าอยู่โรงพยาบาลไปโรงพยาบาลเนี่ยก็มีจริงแต่บางที่คำว่าใบรับรองแพทย์เนี่ยแพทย์ก็ต้องมีวินัยนะก็ต้องมีวินัยกับ ลูกจ้างด้วยนะคะเออ ลากิจลากิจลากิจหมายความมีธุระไม่น้อยกว่าสามวันทำงานลากิจนะคำว่าลากิจเนี่ยคือมีกิจธุระนะคะมีกิจธุระแล้วแต่กรณีนะคะ เออเวลาลาทำหมันนะเป็นผู้ชายมีผู้ชายผู้หญิง ลาทำหมันตามแพทย์กำหนดนะคะนี่เขาก็เขียนไว้ละเอียดนะลูกนะ ลาทำหมันลาคลอดนะคลอดผู้หญิง ผู้หญิงลาคลอดไม่เกินเก้าสิบแปดวัน นะเก้าสิบแปดวันเดือนมีสามสิบวันนี่ก็ก็ให้บางที่อย่างอย่างของคุณของคุณครูเนี่ยก็ให้เดือนครึ่งอะไรเงี้ย เดี๋ยวนี้เขากำหนดเลยเก้าสิบแปดวันนะคะ อันนี้หน่วยงานแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะคะแต่อย่างน้อยไม่เกินไม่เกินเก้าสิบแปดวัน อย่างคุณครูเนี่ยก็ลาคลอดหนึ่งเดือนครึ่ง พอครบหนึ่งเดือนครึ่งก็คือสี่สิบห้า สี่สิบห้าวันก็ ร่างกายแข็งแรงก็วางแผนก็มาทำการสอนได้นะคะหน่วยงานแต่ละที่นี้อย่างน้อยก็เดือนครึ่งส่วนมากนะคะแต่ถ้าเป็นข้าราชการก็ อีกอีกอีกอันหนึ่งอันนี้ต้องอ่านให้ละเอียดนะลูกนะ ลารับราชการทหาร ตามทางการกำหนดนี่ถ้าคนที่ไปติดทหารหรือว่า เนี่ยตามที่หนังสือเอกสารทางราชการเขากำหนดนะคะต้องอธิบายให้เข้าใจนะคะ ต้องให้ผู้ที่เป็นเจ้านายหรือหัวหน้า รับทราบรับรู้เรื่องต่างๆอันนี้ให้เข้าใจนะคะต้องคุยกันให้เข้าใจระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างนะลูกนะ อ่า ทีนี้การฝึกอบรมตามกระทรวงกำหนดอันนี้แล้วแต่นะคะลาไปฝึกอบรม ลาไป ลาไปอบรมส่วนมากหน่วยงานก็จะรับผิดชอบนะว่าใครไปอบรมอะไรเนี่ยทางทางเจ้านายเนี่ยเขาจะรู้นะคะ ตามที่กำหนดนะคะบางคนไปอบรมมาให้หน่วยงานและมาขยายผลให้ ในหน่วยงานนั้นเข้าใจนะคะเช่นช่วงในโควิด เออโรงเรียนเราก็ต้องให้คุณครูก็ไปอบรมนะอบรมเกี่ยวกับ เอ่อตรวจนักเรียนก่อนเปิดเทอมเออนักเรียนจะตรวจอะไรก่อนข้านะเช่นวัดอุณหภูมิ อ่ามีเจลใส่แมสหรือว่าอย่างคุณครูเนี่ยเนี่ยถ้าก็เกิดทำอะไรนักเรียน เขาตรวจแบบว่ามีเชื้อไหมไม่มีเชื้อเนี่ยมันนั่งแหย่จมูกกันเนี่ยเขาบอกว่านักนักเรียนบางโรงเรียนก็ใช้ตรวจน้ำลายแต่ว่าค่าใช้จ้าง ค่าใช้จ่ายมันจะแพงแล้วแต่ทางกรรมวิธีที่เขาจะทำว่าเออป้องกันโควิด สิบเก้าได้ยังไงใช่ไหมคะอ่า ทีนี้ การจ้าง การจ่ายค่าชดเชยและค่าทดแทนกรณีถูกเลิกจ้าง ไม่มีคำ ไม่มีค่าผิดอ่านักเรียนนะ การทำงานติดต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน และค่าชดเชย สามสิบ วัน นี่รายละเอียดนักเรียนรู้ เป็นพื้นฐานไหมลูก ทำงานติดต่อกันหนึ่งปี ได้รับค่าชดเชย เก้าสิบ วัน ทำงานติดต่อกัน สาม ปี ค่าชดเชย หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน คือค่าแรงขั้นต่ำกี่วันก็นะคูณเข้าไป ทำงานติดต่อ หก ปี ค่าชดเชย สองร้อยสี่สิบ วัน ทำงานติดต่อกัน สิบ ปี ได้รับค่าชดเชย สามร้อย วัน ทำงานติดต่อกัน ยี่สิบ ปี รับค่าชดเชย สี่ร้อย วัน อันนี้รู้ว่าเป็นพื้นฐานนะลูกนะ เรียนรู้เป็นพื้นฐานเพราะว่าเราป .หก เนี่ยก็ต้องรู้บ้างนะคะลูก ถูกเลิกจ้างเพราะปรับปรุงหน่วยงาน อ่าแสดงว่านักเรียนรู้ไหมช่วงโควิดนี้นะ ช่วงโควิดบางที่เขาเลิกจ้างนักเรียนเพราะว่างานมันเดินต่อไม่ได้อีกแล้วนะคะ พูดง่ายว่าเจ้าของกิจการน่ะ ขาดทุนล้มเหลว นะคะ งานไม่ได้เดินไปไง ไม่มีเงินเข้า ไม่มีธุรกิจทำไม่ได้อะ บางทีก็ต้องเลิกจ้างโดยปริยายเลยนะ นายจ้างย้ายสถานที่ประกอบกิจการชดเชยตามกฎหมายกำหนด บางทีเราเรียกร้องอะไรไม่ได้นะลูกนะ เราต้องเข้าใจว่า ต้องเข้าใจเหตุการณ์บ้านเมืองด้วยว่าช่วงนี้เป็นยังไง บางคนก็เขาต้องเลิกจ้างว่าเขาไปไม่ไหว ไปต่อไม่ไหว นะคะ ขาดสภาพคล่องของหน่วยงาน ขาดสภาพคล่องก็คือเงินจ่ายเงินเดือนไม่มีจ่ายไม่พอ แล้วว่าถูกตัดอะไรเงี้ย มันต้องแล้วขึ้นขึ้นอยู่กับหน่วยงานแต่ละที่นะคะ อันนี้ต้องเรียนรู้ในช่วงที่มีโรคติดต่อโควิด สิบเก้า นะคะ นี่ก็เหมือนกันละลูก นะคะ ทีนี้ การใช้แรงงานหญิง หรือแรงงานเด็ก พระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะ การใช้แรงงานหญิงห้ามทำงาน เช่น เหมืองแร่ พวกใต้ดิน ผู้หญิงมันทำไม่ได้อยู่แล้วลูก นะ หญิงตั้งครรภ์ห้ามทำงาน ในช่วงเวลา ยี่สิบสอง ถึง หกโมงเช้า เห็นไหม ยี่สิบสอง เท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ด สามทุ่ม นี่สี่ทุ่ม ใช่ไหมคะ สี่ทุ่มถึงตอนเช้า คือห้ามทำงานกลางคืน ดึกๆก็ไม่ให้ทำแล้ว มีสิทธิลา สิทธิการลาคลอด แล้วก็ห้ามเลิกจ้าง ให้ลาคลอด เก้าสิบแปด วันใช่ไหม ที่ครูแจ่มบอกเมื่อกี้เนี่ย แล้วก็ห้ามเลิกจ้างนะ หน่วยงานบางที่ หน่วยงานบางที่นะที่ลงข่าวนักเรียน ลูกน้อง เออผู้หญิงท้องใช่ไหม เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่บังเอิญท้อง แล้วไปฝากท้อง บอกกลับมาเจ้านายเขาให้เลิกจ้าง ไม่ได้นะ ต้องดูแลเขาด้วยใช่ไหมคะ บางทีหน่วยงานบางทีเขา เขาเห็นแก่ตัวนะ ที่จริงในช่วงที่ผู้หญิงเราก็ต้องมีการตั้งครรภ์ใช่ไหม มีลูกใช่ไหม แล้วก็ต้องไปฝากครรภ์แต่ละเดือน ช่วงแรกๆก็เดือนละครั้ง นานๆไปก็ถึงจะ ดูแลกันจนคลอดเลย เพราะฉะนั้นนายจ้างต้องเอื้ออำนวยต่อลูกจ้างด้วยนะคะ ในการใช้แรงงานหญิงนะ ผู้หญิง เนี่ยนักเรียนผู้หญิงฟังไว้ ผู้ชายก็ต้องเรียนรู้นะคะ อ่า ต่อไป ห้ามจ้างเด็กต่ำกว่าสิบห้าปีเออเนี่ยลูกศิษย์ครูแจ่มเท่าไหร่ละป หก สิบสองใช่ไหม สิบสอง สิบสาม แล้วก็จ้างเด็กต่ำกว่าสิบแปดปี ต้องแจ้งพนักงาน ตรวจแรงงานทำงานล่วงหน้า ทำงานล่วงเวลาก็ห้ามอยู่แล้วลูก กลางคืนสี่ทุ่มถึงหกโมงเช้ายกเว้นอนุญาต ห้ามทำงานบางอย่าง เช่นงานที่อยู่ใต้ดิน ทั่วดินก็คือทำเหมืองแร่เงี้ย โรงฆ่าสัตว์ ห้ามเด็กรับเงินประกันและค่า และจ่ายค่าจ้าง เนี่ยก็ห้าม อายุ สิบห้าถึงสิบแปด เห็นไหมพวกนี้ ต้องระมัดระวังโดยเฉพาะ เด็กนะคะ เด็กบางทีเดินเดินขายไหม เดินขายขนมตาม เดินขายขนมตามร้านตามอะไรอะ สมัยช่วงก่อนที่ไม่มีโควิดอะ ดึกๆดื่นๆเด็กยังเดินถือตะกร้าขายขนมเลย ซึ่งมันไม่ถูกไงคะ ไม่ถูก แต่บางคนก็ตาม ตามไฟแดง ตามสี่แยก รถวิ่งอ่ะ อันตรายนะ อันตรายด้วย แล้วก็ดูแล้วเหมือนกับเด็กถูก เด็กถูกเอาเปรียบอะลูก แต่บาง บางวันเขาก็ใช้เด็กเป็นให้คนสงสารไง ใช่ไหม ให้คนสงสารเด็กอ่ะ คนก็จะได้ซื้อไง แต่ที่จริงมันผิดนะ มันผิด ต้องคุ้มครองนักเรียนด้วย อ่า ผู้บริโภค สรุปนะคะ สรุปง่ายๆ สรุปสิทธิของผู้บริโภคและสิทธิของผู้ใช้แรงงานในประเทศไทยนะลูกนะ ผู้บริโภคและผู้ใช้แรงงานในประเทศไทย ควรได้รับการคุ้มครองที่กฎหมายกำหนด เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในชีวิต แล้วก็ ทำให้ดำเนินชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ นำไปสู่การพัฒนาประเทศอย่าง อย่างอะไรคะ ยั่งยืน เออ อย่างยั่งยืนนี่ยาวนานใช่ไหม อ่ะ สรุปง่ายๆก็อย่างนี้แหละลูกที่ครูแจ่มพูดมานะคะ อ่ะ ทีนี้ นักเรียนดู การบ้าน การบ้านนะคะ การบ้าน กิจกรรมที่สาม สิทธิของผู้บริโภค เปิดหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบแปดลูก เปิดเลยค่ะ เปิดเลยนะ เปิดเลยนะ บางคนนั่งเล่นใช่ไหม อ่า เล่นได้เล่นไปลูก เล่นได้เล่นไป เล่นไม่รู้เรื่องเลยนะ เล่นจน เล่นจนไม่รู้เรื่องเลย เดี๋ยวไม่รู้นะ กูจะไม่พูดแล้ว อ่า หน้าหนึ่งร้อยแปดสิบแปดลูก ให้นักเรียนอ่านสถานการณ์ใช่ไหม หนึ่งร้อยแปดสิบแปด อ่า สิทธิผู้บริโภคก็คือครีมทาผิวยี่ห้อหนึ่งโฆษณา ว่าเหมาะสำหรับผิวแพ้ง่าย เมื่อใช้แล้วผิวจะขาวใสภายในหนึ่งสัปดาห์ อ่า สถานการณ์ต้องอ่านนะลูก อ่าน หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบ อ่านเสร็จแล้ว ให้นักเรียน พออ่านเสร็จให้นักเรียนนำ ข้อมูลจากเนี้ยมาตอบคำถามว่าสิทธิผู้บริโภคนี้เป็นอย่างไร ถูกเอาเปรียบไหม เออ ครีมหน้าเด้งใช้แล้ว อู้ น่าจะใสสวยสะอาดทั้งหมด ทุกอย่างน่าจะขาวใสสวยที่ไหนได้ พอใช้แล้วเป็นไง อะ เด้งไหม เด้งเลย หน้าพังเลย พร้อมทั้งจะเอาเงินคืนก็ไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องฉลาด อ่านสถานการณ์นี้และปรับใช้กับตัวเองนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด กับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะลูก ต่อไปแบบทดสอบท้ายบทก็เหมือนกับเราสอบหลังเรียนนะลูก เราลองทำไปดูนะ อ่า เราทำไปดู หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด นะลูก หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด อ่า ร้อยเก้าสิบเอ็ด การตอบคำถาม นะคะ สิบข้อ สิบข้อนี่แหละ ผู้บริ ผู้บริโภค ผู้ผลิต สิบข้อนะคะ แล้วก็ส่งมาใน Google Classroom นะลูก เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องตั้งใจทำให้ดีนะคะ แล้วครูจะแจ้งให้ทราบนิดนึง ป หก นะคะ ป หก นะคะ ฟังนิดนึง เอ่อ เมื่อวานนี้คณะกรรมการได้มา มาประชุมนะคะ ประชุมแล้วตอนแรกป หก ว่าจะเปิดก่อนสัก สักวันจันทร์ วันจันทร์คือ ยี่สิบสอง ใช่ไหมลูก พฤศจิกายนเนี่ย นะ ท่านผู้อำนวยการคิดว่า แต่เรายัง ยังเปิดไม่ได้ลูกนะ เราจะต้องรับหนังสือจากกระทรวงก่อนนะคะ แล้วก็จะลง ท่านผู้จัดการก็จะลงเกี่ยวกับการเปิดโรงเรียนนะลูกนะ เพราะฉะนั้นเราต้องได้รับหนังสือจากกระทรวง นะ ว่าเราเปิดได้ ตอนนี้คุณครูทุกท่านก็เตรียมสถานที่ เตรียมความปลอดภัยให้กับนักเรียนทุกคนแล้วนะคะ สำหรับป หก นะวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้ยังมาไม่ได้นะลูก เพราะว่า ความปลอดภัยนี่ยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต้องมีหนังสือที่เป็นเอกสารนะลูกนะ ทีนี้สำหรับวันนี้นะคะ ครูจำศรีก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ